แจ็คจะมาจับผิดนะครับเหล่าดารานะครับผมที่ก่อนโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมเนี่ยบ้านเขาจะเบี้ยวครับ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรบ้านเบี้ยว
บ้านเบี้ยวเดี๋ยวผมมีคำตอบให้แต่ก่อนอื่นผมถามเจ๊กับพี่ย่าก่อนว่า
อืม
ก่อนที่จะลงรูปในอินสตาแกรมเนี่ยเช็คตัวเองก่อนไหมว่าสวยหรือเปล่าหรืออะไรยัง
เช็คสิ
เออแล้วก็ต้องเช็คสิ
ไง
เช็คแต่เต็มที่มันก็แบบว่าใส่โปรแกรมที่ทำให้หน้าใสขึ้นแหละอะ
เนาะรูปดีๆ
อ่า
<laughs> แสงนะแสงให้มันดู bright bright
แต่ แสงมันต้องสวยขึ้นแหละอะ
ถูกต้อง
ทำไมเหรอ
แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ที่บ้านเบี้ยวเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะก็คือว่าการที่ดาราเนี่ยนะครับพอลงรูปไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปรับโปรแกรมคือทำให้รูปดูผอม
อ๋อเหรอ
กระชับ
อืม
มีโปรแกรมนี้แล้วเหรอ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคือแบบปรับไปคือถ่ายไปแล้ว background ข้างหลังเนี่ย ภายในบ้านในตัวบ้านเนี่ยคือเบี้ยวหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ๋อ
จนคนจับจับผิดได้อะฮะ
ก็คือว่า ก็คือปรับหน้าตัวเองหุ่นตัวเองให้ดูสวยแต่ว่าข้างหลังอ่ะมันต้องบิด
ใช่ ถูกต้อง
มันเบี้ยวคือ
เบี้ยวไงอ๋อ
อ่ะ
หมายถึงว่าทำให้ตัวเองเนี่ยหมายถึงว่ารูปรูปหุ่นเป็นรูปตัว เอส ถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้อง
อืม
มันก็จะบีบช่วงเอวบีบช่วงที่เราไปไขมันให้มันมันเล็กลงมีด้วยเหรอโปรแกรมนี้
มีผมไปจับได้มาอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดูดีกว่าว่าคนเนี้ยบ้านเขาเบี้ยวหรือเปล่า
อ๋อ
นี่นี่ ดูนะฮะ นี่ เป็นไง
นั่นรูปใคร
คุณตั๊กบงกชครับผม
แล้วตรงไหนเบี้ยว
นี่ตรงตรงนี้ไงตรงนี้เบี้ยวเนี่ยเห็นไหมฮะ
ตรงไหน
นี่
เนี่ยครับผม
ไหนตรงไหนเบี้ยววะ อ๋อ
นี่ไงนี่ไง เห็นไหมน่ะ
ตรงพื้นเหรอฮะ
ใช่ตรงพื้นครับผม
อ๋อพื้นตู้
อ๋อคือคือนางพยายามจะบีบให้เอวเนี่ยเล็กลงถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ๊
คุณนายตั๊กเนี่ยต้องเรียกคุณนายตั๊ก
อืม
ครับ
นะฮะคุณนายตั๊กเนี่ยพยายามจะบีบให้ให้เอวตัวเองเล็กลง
ครับ
พื้นบ้านมันก็เลยเบี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
อ
อ๋อเออืว่ะ
พื้นบ้านเลยเบี้ยว
ม
เออจริง
อ่ะมาอีกรูปหนึ่ง
ๆนี่คือคุณนายตั๊กอีกใช่ไหมฮะ
นี่ นี่ คุณ นี่คุณตั๊ก
แล้ว
ใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วตรงไหนเบี้ยว
ตรงไหนเบี้ยวนี่ดูนะฮะ
คุณดูพื้น
ตรงพื้นนี่ไง
คือนางจะพยายามจะบีบต้นขาของนางให้
อ๋อ
ถูกต้อง
เล็กลง ถูกต้องไหมฮะ
อ
ครับผืม
ม
นางพยายามจะบีบต้นขาด้วยการทำเบอร์เบอร์ภาพมันก็เลยแบบเบอร์เบอร์มัวมัวไป
ครับผม
อ๋อคือเขามีวิธีทำให้ผ้าขานี่ดูเรียวยาว
ใช่มาอีกคนหนึ่งคุณตุ๊กชนก
อืม
เออ
วนันท์ฮะ นี่
นี่คือบ้านนางนี่
อ่า สังเกตเลยอะไรเบี้ยว
ไม่ใช่บ้านนางหรือเปล่า
อะไรเบี้ยว
นะมันมันต้องเป็นรั้วมันต้องเป็นรั้วใช่ไหม
ถูกต้องครับนี่ไงรั้วด้านซ้ายอ่ะ
อ๋อนี่ไงด้านซ้ายด้านซ้ายจะเห็นชัด
ส่วนใหญ่ดาราจะบีบช่วงเอวกับหน้าท้อง
ถูกต้องครับผม
เพื่อไม่ให้มันให้มันสวยงามอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับผม
คืออย่างนี้ต้องมีแอปใหม่ขึ้นมาแล้วนะ
ใช่
คือปรับข้างหลังด้วย
<laughs>
ให้มันตามกับข้างหน้าที่ปรับ
แอปอะไร
คุณหญิงรัฐาก็ทำคุณหญิงรัฐาเนี่ย
คุณยาย่าหญิงเนี่ย โอ้โหนี่เอวเขาทำตรงไหน
นี่ยังคุณตุ๊ก
นี่ตุ๊กชนกวนันท์
อ่านี่ยังคุณตุ๊กอยู่
คุณตุ๊กอยู่คุณตุ๊ก
ขาเก้าอี้อ่ะเห็นละข้างล่าง
โอ้นั่นไงอันนี้เห็นชัดเจนมาก
<laughs> เอออันเนี้ยดีอันนี้ชัด
ส่วนใหญ่มันจะเป็นไอ้รูปตรงเอวซะส่วนใหญ่นึกออกไหมฮะเออนี่อ่ะคุณนายตุ๊กมีอีก
ใช่
ไหนอันนี้ตรงไหนเนี่ย
อันนี้อะไรเบี้ยวอ่ะ
อย่าบอกว่าปากลิงเบี้ยวนะ ใช่ไหมฮะ
นี่ไงข้างล่าง
อ๋อนี่นางบีบขา
ไอ้ไอ้ขอบสีเหลือง
แต่สรุปแล้วคืออะไรรู้ไหม
คือ
บีบไปบีบมาขาไม่เท่ากันนะฮะ
นี่ก็ช่างสังเกต
บีบไปบีบมานางขาไม่เท่ากันนะฮะ กลายเป็นพิการนะฮะรูปนี้บีบไปบีบมากลัวขาใหญ่นี่คุณหญิงรัฐา
นี่คุณหญิงรัฐาคุณหญิง
ใส่เสื้อของตอนนี้แบรนด์กำลังดังอัญชวิกา
บันไดเบี้ยวบันไดเบี้ยวเห็นไหม
นะ
บันไดตรงเอว
อ๋อช่วงเอวนะคือนางบีบเออให้เป็น เอวแรงเล็ก
ถูก
อื
ลง
ต้อง
บางลง
ม
อ๋อบันไดก็เลยเบี้ยวเออเจ็บปวด
นี่เราเราว่างกันมากใช่ไหม
ไม่ผมเป็นคนชอบจับผิดคนไงนี่นี่
อืม
อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้
ตุ้ง
ข้างหลังเห็นละตรงแถวเอวอะ
ตุ้งเอวคือเห็นไหมเอว
ที่เป็นซี่
เอออ๋อนั่นไงเบี้ยวชัดเจนเลย
อืมอืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นตุ้งเอวอ่ะสังเกตง่ายๆแล้วตอนนี้
ชัดเจน
ถ้าจับผิดได้รูปหนึ่งมันก็จะจับผิดได้ง่ายขึ้นละ
อ่ะ
ผมพอเห็นอย่างนี้พี่ย่าพี่มดผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็เลยอยากจะเล่นโปรแกรมนี้มาก
อืม
โปรแกรมอะไรโปรแกรมเนี้ยเหรอเออ
ๆโปรแกรมไอ้เนี่ยครับผมซึ่งซึ่ง
เขาเรียกชื่ออะไรนะคุณแจ็คฮะเขาชื่อโปรแกรมอะไรเขาชื่อโปรแกรมอะไรนะ
อะไรนะฮะ โอ้โหโปรแกรมนี้ไอ
เขาชื่อโปรแกรมอะไรฮะ เขาชื่อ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 หน่อยเดี๋ยวจะได้ไปโหลดเขาชื่ออะไร
ช่วยไหมช่วยไหมช่วยไหมโฟโต้เอ
อ่ะช่วยเลย Photo Wonder ครับผมภาษา
อ๋อ Photo
อ
อังกฤษนี่ผมไปเล่นมาลองดูนี่
Wonder อืม
เห็นไหม นี่ นี่นะฮะต้องบอกเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยนะผมถ่ายรูปภาพตัวเองนะครับถ่ายตรงๆก่อน
ไหน อืม
โดยผมให้ทีมงานเนี่ยนะครับช่วยสอนว่าเข้าไปในแอป Photo Wonder แล้วก็เลือกเลือกตรงที่ว่าปรับแต่งนะครับผมนี่ตรงตรงปุ่มสีเขียว
อ๋ออย่างนี้คือกำลัง ปรับแต่งให้หน้ายาวเรียวเก็บแก้มเก็บคางเก็บเหนียง
ใช่ ครับผมเก็บแล้วมันจะดูแบบว่าคือมันก็จะดูเป็นตัว
ถูกไหม
V อ่ะเจ๊
V shape
ว้าย
V shape เป็นว่าล่ะเจ๊ ดูดิ
ตาย
เนี่ย ใช้นวีไทยแลนด์เลยเนี่ย
ว้าย
อันนี้ดูไม่ค่อยสมประกอบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่แจ็คอ่ะ
ผมแต่งเยอะไปหน่อยอ่ะนี่ผมแต่งเยอะเกิน
อุ้ย
อ๋อแล้วแล้วดูดูภาพข้างหลังมันเบี้ยว
เป็นไงอะเจ๊
ตื่นมาคุย